สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวปีกุนนะคะ คนที่เกิดปีกุนเรื่องราวการเงินการงานความรักของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ดวงชะตาทั้งหมดเป็นดวงชะตาโดยภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้นะคะ คุณได้ไพ่ อัศวินถือดาบนะคะ คุณมีความมุ่งมั่นมั่นอกมั่นใจในสิ่งที่คุณทำอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคนะ ถึงแม้ว่าในปีหน้าอาจจะมีอุปสรรคนะหลายๆเรื่องที่ทำให้คุณคิดวิตกกังวล แต่คุณเอาชนะได้อยู่แล้วนะคะ ความมุ่งมั่นของคุณน่ะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คุณจะเจอเรื่องอัศจรรย์ อาจจะเป็นปีชงที่ชงในลักษณะที่จะต้องเฝ้าระวังนะคะ ในส่วนของความคิดอาการป่วยหรือในเรื่องของ การเดินทางนะคะเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้มีปัญหาสำหรับคุณมากนะคะไพ่ดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างดีด้วยซ้ำไปนะคะอาจจะกลายเป็นอาจจะกลายเป็นเศรษฐีนะเป็นคนที่สมบูรณ์พูนสุขโอกาสและความสำเร็จมาพร้อมกับ สิ่งที่คุณฝ่าฟันนะคะคุณจะได้ในสิ่งที่บางครั้งเนี่ย คุณตั้งใจตั้งเป้าหมายไว้แล้วไปถึงจุดๆนั้นจริงๆนะคะไพ่การเงินของคุณคุณได้สิบเหรียญนะคะเป็นการเงินที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะบางคนเป็นเงินเก็บเงินออมหรือเป็นคนที่ อาจจะมีต้นทุนเดิมมาก่อนหน้านี้หรือในส่วนของครอบครัวนะคะก็มีคนช่วยเหลือคุณนะผู้หลักผู้ใหญ่นะช่วยเหลือคุณอุปการะในเรื่องการเงินนะบางคนนะคะเป็นการเงินที่มาจากอาชีพนะอาชีพที่คุณถนัดอาชีพที่ใช่ตัวตนของคุณนะคะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆเป็นกอบเป็นกำลงทุนอะไรไปเล็กน้อยก็มีแนวโน้มนะคะว่าจะมีเงินเข้ามาแบบสองเท่าหรือสองเด้งหรือเรื่องที่ทำลงไปนะคะมัน เป็นโอกาสดีอ่ะเป็นช่วงเวลาเหมาะสำหรับคุณพอดีที่คุณได้ในส่วนนี้ในสิ่งนี้นะคะหลายคนนะคุณอาจจะเป็นคนในลักษณะที่ตั้งใจค่ะอยากจะเอาชนะใช้ความสามารถใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะให้การเงินของคุณเพิ่มนะคะเป็นสามใบนี้นะคะคือคุณยังมีการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วการเงินถึงแม้จะนิ่งๆนะมีเข้ามาเรื่อยๆระวังในส่วนการใช้จ่ายไว้เช่นเดียวกันนะคะบางคนมีโชคมีลาภมีการขอพรนะคะขอเงินได้เงินนะหรือมีโอกาสฟุกๆนะที่มันเป็นการช่วยเหลือเป็นการเงินที่มาจากการลงทุนเรื่องงานของคุณที่ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะอาจจะใช้เงินลงทุนไม่เยอะนะแต่ว่าผลตีกลับ feedback ตอบแทนอย่างแบบ คุ้มค่ากับที่คุณฝ่าฟันไปนะคะ แล้วคุณเองก็เป็นคนที่ใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะนะ อาจจะมีเกณฑ์ทั้งได้เงินแล้วก็เสียเงินนะคะ เสียเงินไปกับข้าวของเครื่องใช้หรืออะไรที่คุณต้องการ ถ้าคุณประหยัดนะ คุณก็จะยิ่งมีโอกาสเรื่องการเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ หลายคนมีเยอะคุณก็อาจจะใช้เยอะ ให้ระวังตรงส่วนนี้ไว้ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ว่าเราอยากจะได้ของที่ใช้ในส่วนการเงินซื้อนะ อะไรหลายๆอย่าง ทีเดียวพร้อมกันก็ได้ในหลายๆคนนะคะปีหน้าเนี่ยเป็นปีทองของคุณเป็นโอกาสของคุณในเรื่องการงานการเงินด้วยซ้ำไปนะคะ ใครบางคนนะคะอาจจะมีมิตรสหายที่แบบคบแล้วอาจจะเหนื่อย คบแล้วอาจจะมีเรื่องสัญญาพันธะอะไรผูกพันที่ทำให้คุณจะต้องเหนื่อยกว่า ที่คุณจะไม่มีใครนะ คุณอาจจะอยากอยู่ลำพังนะคะ อยู่คนเดียวอาจจะไม่ทุกข์ร้อนเท่ากับมีมิตรสหายนะ อาจจะเพิ่มความจุกจิกกวนใจหรือมีเรื่องการกู้ยี่ยืมสินนะ ในเรื่องการ ลงทุนลงแรงอะไรไปก็อาจจะเป็นฝ่ายคุณนะคะ คุณที่แบบ ทำมากกว่าทำเยอะกว่านะ กลายเป็นว่าตัวเขาแทนที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยกลับเป็นปัญหาหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนก็มีเรื่องความไม่เข้าใจกันอะจากที่เป็นเพื่อนเป็นมิตรกันดีๆ แล้วก็ทำงานด้วยกันทำงานร่วมกันนะคะ ปัญหาหนักๆในเรื่องที่ทำงานทำให้คุณทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่เข้าใจกันก็ได้ใน หลายๆคนนะคะสำหรับในเรื่องญาติพี่น้องของคุณนะ ยังมีปัญหาคาราคาซังที่บางครั้งอาจจะเป็นจากตัวคนอื่นนะ พ่อแม่พี่น้องหรือเครือญาติคุณนะที่คุณก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเขาได้มาก อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าถ้าเกิดตัวคุณนะเข้าไปช่วยเหลือหรือยุ่งวุ่นวายมากก็อาจจะทำให้คุณเองอ่ะมีผลนะมีผลต่อครอบครัว มีผลต่อคนรักหรือคนใกล้ชิดนะคะ อาจจะอยู่ในเกณฑ์ ต้องชั่งใจ ชั่งใจว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาจากพ่อแม่ ปัญหาจากญาติผู้ใหญ่ของฝ่ายคนรัก หรือคนในครอบครัวนะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ที่ ไม่อยากจะทำอะไรตามกฎเกณฑ์อะของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ มีแนวโน้มว่าเราอาจจะดื้อ เราอาจจะไม่เชื่อฟังอะไร จึงทำให้มีปัญหาอะไรกัน แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายนะคะ ครอบครัวของคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะ มีความสุขอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะ บางคนมีลูกมีบุตรธิดาที่เชื่อฟังแล้วเขาเองอะก็เหมือนนำสิ่งดีๆมาให้ครอบครัวของคุณนะคะ มีสายใยรักมาจากนะบุตรธิดาและบริวารของคนที่มีลูกน้องก็เช่นเดียวกันนะคะ เขาสามารถทำงานให้คุณได้อย่างเต็มที่ แล้วช่วยเหลือคุณในหลายๆเรื่องนะที่คุณคิดวิตกกังวลนะ บางคนอาจจะมีลูกน้องลูกจ้างที่เหมือนกับลักษณะเป็นมิตรนะเป็นเพื่อนหรือเป็นคนในครอบครัวก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะนะคะ ระวังในเรื่องของอาการป่วยการเจ็บป่วยของคุณนะ บางคนคุณอาจจะต้องพักผ่อนให้มากยิ่งขึ้นนะคะ มีปัญหา เรื่องตัดสินใจอะไรนะคะ มีความเครียด มีความวิตกกังวลอยู่ตรงนี้ บางคนเป็นโรคความดันนะ บางคนเป็นในลักษณะ เครียดมากจนทำให้ตัวเองป่วยนะคะ อันนี้ก็ระวังนะ แล้วก็ระวังในส่วนช่วงหลังช่วงคอนะคะ อาการปวดเมื่อยเกร็งกล้ามเนื้อ อันนี้ก็ดูแลสุขภาพพยายามพักผ่อนนอนหลับนะคะ บางทีเป็นในส่วนของการเดินทาง การใช้ชีวิตที่คุณจะต้องเพิ่มการระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ายังไงปีกุลก็ถือว่ายังเป็นปีชงนะคะ มีเรื่องดีๆเข้ามาก็มีเรื่องต้องระวัง แต่อาจจะไม่มากนะ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถจะ ฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปได้อยู่แล้ว แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่โชคดีของคุณมากๆเลยในเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องโอกาสทองใหม่ๆในชีวิตของคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์เรามาดูในส่วน Magician นะคะ เป็นในส่วนคนรักนะคู่ครองของคุณ เขาเป็นคนที่ฉลาดนะวางแผนเก่ง เป็นคนที่อาจจะ ไม่ใช้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนะคะ คุณอาจจะต้องมีการจับผิด มีการเฝ้าระวัง มีการระแวงนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยเป็นในส่วนความรู้ความสามารถที่เขาเนี่ยสามารถจะนำพาให้ครอบครัวให้คุณพ้นจากอุปสรรคไปได้นะ เป็นที่พึ่งของคุณได้นะคะ สามารถเป็นที่พึ่งของคุณได้นะคะ หลายคนเขาอาจจะเป็นคนที่ฉลาดเกินวัยนะ เป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากกว่าวัยของเขานะคะ แล้วก็มีหลักการมีเหตุผล ซึ่งบางครั้งคุณอาจจะโต้เถียงโต้แย้งคนคนนี้ไม่ได้เลยนะคะ ยิ่งคบกันก็ยิ่งไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ คุณอาจจะมีเรื่อง ตัดสินใจอะไรร่วมกันนะคะ ให้ใช้หลักเหตุผลสำคัญที่สุด ไพ่ในส่วนความรักของคุณนะคะ คุณได้ Tower นะคะ ราชาเหรียญนะคะ แล้วก็ เก้าดาบ ก็เลยเปิดไพ่ให้คุณอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Two of Pentacles นะคะ ก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีปัญหาหลายคู่มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้า มีปัญหาเรื่องเนี่ยค่ะ ความไม่ลงรอยนะ ความเป็นตัวตนของ คุณแล้วก็คนรักเนี่ยทำให้มีปัญหาทำให้มีเรื่องทะเลาะกันบ่อยครั้ง อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ยอมกันนะคะ ต่างคนต่างเก่ง ต่างคนต่างมีความสามารถ แต่เป็นเป็นความรักที่มั่นคงระหว่างคุณและเขานะ อาจจะเป็นเรื่องครอบครัวที่ยึดคุณไว้นะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีปัญหา เป็นรักซ้อนนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งเหนื่อยทั้งหนักอะนะ ปัญหาของคุณและคนรักนะ เป็นปัญหาที่ไม่สามารถจะแก้ไขได้นะคะ เรื่องทะเลาะเบาะแว้งบางครั้งมาจากเรื่องของคนอื่น บางครั้งก็มาจาก ครอบครัวของคุณจากความคิดความรู้สึกหรือความต้องการที่ไม่ตรงกันนะคะ บางคนเนี่ยยิ่งอยู่กันนานก็ยิ่งปัญหาจุกจิก แต่มันมีการวนเข้ามาในความสัมพันธ์เสมอ ยังเป็นความรักที่มั่นคง โดยเฉพาะคนที่มีคู่นะคะ ยังไงก็เหมือนจะแบบ เลิกกันห่างกันยังไงก็กลับมาอยู่ดี ก็วกวนอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะใช้วิธีแก้เคล็ดนะคะ อาจจะแยกกันอยู่ห่างกันอยู่คนละห้องนะ นอนคนละเตียงอะไรประมาณนี้นะคะ ในส่วนของคนโสดนะ ในส่วนคนโสดคุณนะเจอคนที่มีความรู้ความสามารถนะ ดูเป็นผู้ใหญ่มีความคิดนะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ หรือมีความคิดความ เป็นผู้ใหญ่นะมากกว่าวัยตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้ามาในสถานการณ์ที่คุณเพิ่งจะจบความสัมพันธ์กับใครไปเนี่ยเข้ามาแทนที่นะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ มีเหตุผลมากๆนะคะ อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่ดีคนหนึ่งของคุณเลยนะคะ มีแนวโน้มว่าเขาอาจจะเป็นคนเก่า คนที่คุณเคยคุย คนที่คุณเนี่ยยังไม่จบความสัมพันธ์กับเขาง่ายๆนะ เก้าดาบสองใบนะคะ รักที่พร้อมจะให้อภัยกันเสมอเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณนะหลายคนนะคุณทนมากเลยนะ ทนแล้วทนอีกนะคะ แต่ว่ากลับวกวนเข้ามาในความสัมพันธ์เสมอเลย หรือถ้าคุณเป็นคนโสดนะคุณยังมีคนในหัวใจที่เป็นคนคนนี้นะคะ ยังไม่สามารถที่จะลืมคนคนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะได้เจอกันนะได้คุยกันนะได้สานสัมพันธ์ถึงแม้ว่าจะเป็นในสถานะอื่นนะคะ เขาก็ยังคงมีอิทธิพลนะในความรักในความคิดของคุณอยู่ดีนะคะ จบกันไปแล้วเลิกกันไปแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกอยู่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเรื่องการงานของคุณนะคะ งานของคุณคุณได้ไพ่ หกเหรียญนะคะ แล้วก็ หนึ่งเหรียญ แล้วในส่วนเก้าถ้วยนะคะ งานมั่นคงนะ มั่นคงยิ่งรุ่งเรืองนะ บางคน มีงานที่ทำแล้วได้เงินน่ะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ เงินแบบว่าโอกาสดีๆอ่ะแบบฟลุกๆนะ จะมีเข้ามานะ เป็นงานที่คุณสามารถทำต่อยอดได้ไปถึงจุดที่แบบมั่นคงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม บางคนเป็นเรื่องการลงทุนเรื่องการเงิน มีคนหยิบยื่นมาให้คุณหรือเป็นความสามารถส่วนตัวของคุณเองอะเอกลักษณ์นะ ความรู้เฉพาะทางของคุณที่ทำให้งานตรงนี้นะคะ ยิ่งรุ่งเรือง ยิ่งมั่งคั่ง ทำให้คุณได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะ ยิ่งทำงานนี้นานเข้าคุณก็รู้เทคนิค รู้วิธีการที่ทำให้ความสามารถที่มีอยู่ในตัวคุณน่ะบรรเจิดออกสู่สายตาทุกคนนะคะ จนเป็นที่ยอมรับนะ มีแต่คนรักใคร่ มีแต่คนชื่นชมในผลงาน แล้วก็ชอบในสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณมีความสุข Queen of Cup นะ มีความสุขและความพอใจในสิ่งที่คุณได้รับนะ โดยเฉพาะเรื่องการงานแล้วก็เรื่องการเงินนะคะ บางคนเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะก้าวไปสู่จุดสูงสุดนะ ในตำแหน่งงานหรือในหน้าที่นะ ในสายงานที่คุณทำงานหลักก็ไปได้ดีนะ รุ่งเรือง งานรอง งานอาชีพเสริม ก็ยิ่งทำก็ยิ่งได้เงินเข้ามา เกือบจะเท่ากับงานหลักของคุณเลยนะคะ หลายๆคนโชคดีในลักษณะนี้ด้วยซ้ำไปนะ คนปีกุนนะคะ Empress นะคะ เพื่อนๆช่วงเนี้ยเหมือนกับได้รับสิ่งตอบแทนที่มันเป็นบุญกุศลเป็นสิ่งที่คุณเคยทำมานะคะ ออกดอก ออกผลให้กับคุณได้เก็บเกี่ยวนะ เป็นความโชคดีที่ หลายคนอ่ะ อย่างที่บอกคือคุณพยายามมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วคุณได้รับในสิ่งนี้ Empress นะคะ ถ้าใครจะทำสายงานที่เกี่ยวกับการเพาะปลูกพืชพันธุ์ หรือว่าในส่วนของ อาหารเครื่องดื่มการกินนะ ความสวยความงามที่เป็นของตกแต่งของประดับ หรือเป็นเรื่องของผู้หญิงเนี่ย ค่อนข้างจะให้ผลให้คุณกับตัวคุณมากนะคะ หรือว่างานความสามารถเฉพาะทาง ความสามารถที่เป็นตัวตนของคุณเองอะค่ะ คุณทำมันได้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนโชคลาภและเรื่องดีๆของคุณนะคะ มาพร้อมกันอยู่แล้ว หลายคนน่ะใบนี้ขึ้นนะ เพื่อนปีกุนน่ะ คุณไม่ได้สนใจเรื่องโชคลาภอะไรมากมาย ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร บางคนนะไม่ชอบเสี่ยงโชคด้วยนะคะ เน้นในเรื่องการกระทำและเข้าใจในวิถีชีวิตเข้าใจในหลักการ เหตุผลต่างๆมากกว่า ทั้งฉลาดทั้งใจบุญนะคะ บางทีมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณน่ะ เป็นโอกาสอะ เรื่องเงินเรื่องงาน แต่คุณน่ะเป็นคนที่ตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าไว้กับสิ่งที่ตัวเองสนใจมากกว่า ถ้าอะไรที่ไม่ชอบคุณก็จะไม่เอา คุณจะไม่สนใจเลย ถึงแม้ว่ามันจะมีการ มีการขอร้องในนี้นะ จากคนในครอบครัว มีการขอร้องจาก เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงาน หรือว่าเมื่อกี้นะ เป็นงานที่แบบมีคนให้โอกาสมา แต่คุณก็ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้เลือก อาจจะปฏิเสธนะ แล้วหลายคนอาจจะปฏิเสธแบบว่า ถ้วยอีกถ้วยนึงอ่ะ ที่ที่จริงแล้วก็ทำให้คุณอ่ะประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมก็ได้ แต่คุณเลือกที่จะไม่ใส่ใจมันนะคะ บางทีเราอาจจะต้องเปิดรับ แนวคิดหรือแนวทางหรือโอกาสใหม่ๆ ที่บางครั้งเราไม่คุ้นเคยอ่ะ เราอาจจะทำมันได้ดีก็ได้ อันนี้ฝากให้คุณคิดนะคะ แล้วก็โชคชะตาวงล้อแห่งโชคใบนี้เพื่อนๆกำลังจะ หมุนเวียนไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คุณจะมีชีวิตมีฐานะ แล้วก็ มีโอกาสดีๆเรื่องงานที่ทำให้คุณอะพบกับความสุขพบกับความสมหวังในปีหน้านะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับบุญกุศลของแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากันและความสามารถนะ ความกระตือรือร้นฝากนิดนึงนะคะ บางคนคุณอาจจะเจอสิ่งที่ใช่ หรือให้ทำอะไรหลายๆอย่างนะ ช่วงนี้ต้องฝ่าฟันมุ่งมั่นอย่างเดียวนะคะ อย่ารอคอยอย่าอยู่นิ่ง กระตือรือร้นให้มากแค่ไหน คุณจะประสบความสำเร็จมากเท่านั้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินและเรื่องงานของคุณนะคะ สำหรับชาวปีกุนก็มีเท่านี้นะคะ